สวัสดีครับ พวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Son of a Gun โดยก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่หลังจากเขาต้องเข้าไปรับโทษอยู่ในเรือนจำมันกลับทำให้เด็กหนุ่มธรรมดาได้เข้าไปพัวพันกับโจรอัจฉริยะ ถึงขนาดที่ถูกโยงเข้าไปเกี่ยวกับแผนการปล้นทองมูลค่าหลายล้าน หรือแม้กระทั่งการช่วยเพื่อนแหกคุกสุดปลอดภัยก็ยังมี ซึ่งสุดท้ายบทสรุปของเด็กหนุ่มที่กลายเป็นอาชญากรคนนี้มันจะจบลงยังไง พวกเราทุกคนก็มารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเขาคนนี้ก็มีชื่อว่า JR เป็นเด็กหนุ่มวัย 19 ปีเท่านั้น แต่เนื่องด้วยก่อนหน้านี้ JR คงไปทำความผิดอะไรบางอย่างมา มันก็เลยส่งผลให้ตำรวจจับตัวเขา และศาลก็ได้สั่งให้ JR ถูกจำคุกนานถึง 6 เดือน โดยพอถึงช่วงเวลาที่ JR จะถูกส่งเข้ามาเรือนจำ มันก็เป็นปกติที่นักโทษแต่ละคนต้องถูกตรวจสอบร่างกาย แล้วก็จะมีเรื่องผมต่อให้ก่อนหน้านี้จะไว้ทรงผมอะไรเอาไว้ ทุกคนก็จะถูกตัดผมให้เหลือแค่ทรง skinhead เท่านั้น ซึ่งพอ JR ถูกเตรียมตัวทุกอย่างหมดแล้ว จากเด็กหนุ่มดูท่าทีเอาเรื่อง เขาก็ได้กลายเป็นนักโทษเจียมเจียมคนหนึ่งไปซะแล้ว มีหนำซ้ำระหว่างที่ JR กำลังนอนพักอยู่ในห้องของตัวเอง พอเพื่อนร่วมห้องขังเขากลับมา JR ก็ต้องรู้สึกประหลาดใจอยู่ไม่น้อย เนื่องจากชายตรงหน้าก็มีท่าทีใจลอยและอิดโรยผิดปกติ หรือแม้กระทั่งในตอนที่เข้ามานอนหมอนั่นก็ยังดูไม่ได้สนใจ JR สักนิด ฝั่ง JR ก็เลยคาใจอยู่เหมือนกันว่าเพื่อนร่วมห้องขังเขาเนี่ยไปเจออะไรมาทำไมหมอนั่นถึงต้องทำท่าทีหมดอะไรตายอยากแบบนั้นด้วย ซึ่งในวันต่อมาในท้ายที่สุด JR ก็จะได้รู้ถึงเหตุผลของเรื่องนั้น เพราะว่าหลังจากที่นักโทษแต่ละคนกลับมาจากการทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จแล้ว แทนที่เพื่อนร่วมห้องขังเขาจะได้พักเหมือนกับคนอื่น ปรากฏว่ามันก็ดันมีผู้ชาย 3 คนเข้ามารุมเพื่อนห้องขังของ JR และท่าทีของเจ้านักโทษ 3 คนนั้น JR ก็พอเดาได้ว่าพวกมันต้องลากเพื่อนเขาไปขืนใจอย่างแน่นอน เพราะว่าในคุกนี้มันก็ไม่มีผู้หญิงอยู่แล้วสำหรับผู้ชายที่มีท่าทีอ่อนแอนอย่างเพื่อนร่วมห้องขังเขา หมอนั่นจะดวงซวยถูกหมายหัวจากพวกหัวโจกก็คงจะไม่แปลกอะไร โดยไอคนที่มาลากเพื่อนเขาเข้าไปขืนใจในห้อง หมอนั่นมันก็เป็นหัวโจกของเรือนจำคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเดฟ และถึงแม้ JR เขาจะมองเหตุการณ์นี้ทุกอย่างอยู่ตลอดทว่าด้วยความที่ยังเป็นน้องใหม่อยู่ รวมถึง JR ก็ไม่อยากหาเรื่องให้กับตัวเอง เขาก็เลยทำได้แค่เพียงยืนทนดูต่อไปแค่นั้นแหละ ซึ่งในตอนที่ JR ไม่รู้จะหาทางออกยังไงกับเรื่องนี้ ตัวเขาก็เหลือบไปเห็นนักโทษคนหนึ่งที่กำลังนั่งเล่นหมากรุก และที่มันน่าสงสัยมากๆ ก็คือเพื่อนของนักโทษคนนั้นได้เขียนอะไรบางอย่างใส่เศษกระดาษยื่นมาให้เขา JR ที่รู้สึกคาใจเขาก็เลยแอบเดินมาดู ประจวบกับที่ตัวเขาเองก็เล่นหมากรุกเป็นอยู่เหมือนกัน ในตอนที่เบรนดันนักโทษตรงหน้าเหมือนจะเดินหมากผิด JR ก็เลยพูดแทรกไปว่านายเดินผิดแล้ว จากคำพูดเมื่อกี้มันก็ทำเอาเบรนดันหันขึ้นมามอง JR ราวกับว่าเขาสงสัยว่าไอเด็กนี่มันเก่ามาจากไหนถึงกล้ามาแหย่มกับเขา ถ้าแกเก่งจริงก็มาเล่นให้ดูหน่อยสิทว่าพอเบรนดันได้ผลักกระดานหมากรุกไปให้ JR ปรากฏว่า JR ก็ดันเล่นหมากรุกชนะจริงๆ ถึงจะดูเสียหน้าไปสักหน่อย แต่มันก็ทำให้เบรนดันรู้สึกสนใจในตัวของ JR ขึ้นมาบ้าง และต่อมาหลังจากที่จบเรื่องกับเบรนดันไปแล้ว ตัวหนังก็ตัดภาพมาในตอนที่ JR กำลังจะนอน ซึ่งก็เหมือนว่า JR จะนอนไม่หลับ เนื่องจากเพื่อนร่วมห้องขังเขา หมอนั่นก็กำลังใช้แปรงสีฟันถูกับกำแพง จน JR ต้องเอ่ยปากบอกว่าแปรงสีฟันธรรมดามันพังกำแพงไม่ได้หรอกนะ แต่ฝั่งเพื่อนเขาก็ไม่พูดอะไรตอบมา หันกลับมามองหน้าเฉยๆ แถมก็ยังใช้แปรงสีฟันถูกับกำแพงเหมือนเดิม JR ที่คงทำอะไรไม่ได้แล้ว เขาก็เลยกลั้นใจนอนไปทั้งแบบนั้น ซึ่งในเช้าวันต่อมาพอถึงช่วงเวลาพัก JR ก็ต้องทนดูเพื่อนร่วมห้องขังเขาถูกลากไปขืนใจอีกแล้ว แต่ด้วยความที่ JR ก็รู้สึกเวทนาเพื่อนเขามากๆ เพื่อตัดปัญหาพระเอกของเราก็เลยแกล้งเดินไปหาเรื่องเพื่อนร่วมห้องขัง พร้อมกับที่ระหว่างที่เขาผลักอกชายตรงหน้า JR ก็รีบบอกให้หมอนั่นชกเขา และก็ยังโชคดีที่ถึงแม้ตอนแรกเพื่อนของ JR จะไม่เข้าใจทว่าสุดท้ายหมอนั่นก็เลือกชกไปที่ใบหน้าของ JR ไม่นานนัก ผู้คุมก็เลยเข้ามาห้ามและจับทั้งสองคนเอาไว้ ซึ่งแบบนี้นี่แหละมันก็เป็นสิ่งที่ JR เขาต้องการ เนื่องจากในคุกนี้ถ้าเกิดใครมีเรื่องกัน ทั้งสองฝ่ายก็จะถูกแยกไปจับขังเดี่ยวเอาไว้ เมื่อเป็นแบบนั้นแอลเจเดฟก็คงทำอะไรเพื่อนเขาไม่ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าหมอนั่นมันไปอดอยากมาจากไหน เพราะว่าทันทีที่ JR กับเพื่อนถูกปล่อยตัวออกมา แก๊งของไอ้เจ้าเดฟมันก็มาลากเพื่อนเขาไปอีกแล้ว แถมรอบนี้ JR ก็ยังทำได้แค่ยืนดูไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงอะไรได้เลย นั่นก็เลยทำให้ JR โกรธและแค้นพวกของเดฟมากๆหลังจากนั้นไม่นานเบรนดันก็เดินเข้ามาหาเขา เบรนดันบอกกับ JR ว่านายไม่ควรเข้ามายุ่งกับเรื่องของชาวบ้านหรอกนะ ถ้าไม่อยากซวยไปด้วยก็อย่าไปทำอะไรแบบนั้นดีกว่า ซึ่ง JR ก็รับฟังมาเท่านั้นไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับไป เพราะยังไงไอการทนดูเฉยๆ มันก็ไม่ใช่สไตล์ของเขาอยู่แล้ว แต่สุดท้ายในคืนนี้เองระหว่างที่ JR กำลังนอนอยู่ กลางดึก JR เขาก็ต้องชะโงกหน้าลงมาดู เพราะว่าเขาเองก็รำคาญเสียงเพื่อนร่วมห้องที่หายใจถี่มากๆทว่าภาพที่ JR เขาได้เห็นตรงหน้า มันกลับเป็นภาพของเพื่อนร่วมห้องขังเขากำลังนอนหายใจโรยรินจากบาดแผลที่ใช้แปรงแทงคอตัวเอง JR ที่ได้เห็นเขาก็เลยช็อกอยู่ไม่น้อย ซึ่งยังดีที่ JR พอมีสติกดสัญญาณเตือน ไม่นานนักหมอของเรือนจำก็เลยเข้ามาปฐมพยาบาลเพื่อนร่วมห้องขังเขา พร้อมกับที่ในท้ายที่สุดเพื่อนของ JR ก็ได้ถูกพาตัวไปรักษา แต่ยังไงซะในเช้าวันต่อมา ไอ้เจ้าเดฟที่เหม็นขี้หน้า JR เพราะว่า JR เข้ามาเสือกเรื่องของมัน หมอนี่ก็เลยมาดักขู่ JR ตรงหน้าประตู และในเมื่อ JR รู้สึกระแวงเจ้าเดฟขึ้นมาแล้ว พระเอกของเราก็เลยขัดแปรงสีฟันของตัวเองให้มันแหลม เพื่อจะเตรียมเอาไว้ใช้เป็นอาวุธสู้กับพวกของเดฟ ถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมาเขาจะได้พอป้องกันตัวได้บ้างทว่ายังไม่ทันไรเลย เพราะว่าในตอนที่ JR กำลังจะไปอาบน้ำเหมือนว่าพวกของเจ้าเดฟ3คนก็จะเดินเข้ามาเล่นงานเขาจากข้างหลัง ซึ่งถ้าไม่ได้เบรนดันที่โผล่มาเมื่อกี้ช่วยไว้ป่านนี้ JR ก็คงจะซวยไปแล้ว และที่สำคัญเบรนดันก็เหมือนจะเป็นขาใหญ่ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเขตนี้ ขนาดที่ว่าฝั่งเดฟที่มากันตั้ง3คนก็ยังกลัวหัวหดถอยกลับไปเลย ซึ่งถัดมาหลังจากที่เบรนดันได้ช่วย JR เอาไว้ เบรนดันก็พา JR มาทำข้อตกลงที่ห้องขังของเขา โดยเขาก็เสนอจะเป็นคนคอยคุ้มกะลาหัวให้กับ JR เอง และกับการที่ JR ถ้าเกิดถูกปล่อยตัวออกไปเมื่อไหร่ JR ก็ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อตอบแทนเบรนดันเหมือนกัน รับรองได้เลยถ้าเกิดเป็นบารมีเขาพวกของเดฟไม่กล้าทำอะไรแน่นอน เมื่อกี้ JR ก็ได้เห็นด้วยตาตัวเองไปแล้วไม่ใช่หรอ ด้วยความที่มันคงไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว JR ก็เลยตบปากรับคำไปทันที จนกระทั่งพอถึงช่วงเวลาที่ JR จะเดินกลับไปยังห้องตัวเอง ปรากฏว่าไอ้พวกเดฟมันก็มาดักรอเล่นงานเขาซ้ำร้าย JR ที่คิดว่าพวกมันคงไม่กล้าทำอะไร พระเอกของเราก็เลยไม่ทันระวังตัว จนเกือบจะถูกลากเข้าไปจัดการในห้องอยู่แล้วทว่าก่อนที่เรื่องราวจะเป็นแบบนั้นเบรนดันกับพรรคพวกก็ได้โผล่มาช่วย JR อีกรอบนึง แถมในรอบนี้ไอเดฟที่มันกล้ามาแตะต้องคนของเขาเบรนดันก็ได้ลงมือสั่งสอนหมอนี่อย่างสาสม ขนาดที่ว่าเบรนดันขาใหญ่ประจำคุกก็ได้อัดเจ้าเดฟตายคามือไปเลย เรียกได้เลยว่าสมกับคำร่ำลือของคนที่มีอิทธิพลในคุกที่สุดจริงๆ แล้วก็ในท้ายที่สุดหลังจากที่ JR ได้อยู่กับแบรนดอนมานานถึง 6 เดือน วันนี้เองมันก็เป็นวันที่ JR ถูกปล่อยตัว เนื่องจากเขานั้นก็อยู่ในคุกจนครบโทษแล้ว หลังจากที่พ้นโทษ JR ก็ได้ทำตามที่รับปากกับเบรนดันเอาไว้ โดยอย่างแรกคือการเอาเศษกระดาษของเบรนดันนำมันไปให้กับเจ้าพ่อมาเฟียคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแซม ซึ่งหลังจากที่แซมได้เห็นข้อความในกระดาษ มันก็เหมือนกับว่าเขาต้องใช้หมากรุกในการถอดรหัสนั้น แถมพอแซมได้เอ่ยปากให้ JR ลองเล่น แซมก็ต้องทึ่งกับความสามารถของเด็กตรงหน้าเขา เพราะว่า JR เนี่ยก็เล่นหมากรุกเก่งเอาเรื่องเลย แถมพอแซมเขามั่นใจกับความสามารถของ JR แล้ว แซมก็ได้บอกให้หลานไปเอากระเป๋ามาให้ JR รวมถึงในตอนที่ JR รับกระเป๋าของเบรนดัน แซมก็ยื่นกุญแจอะไรบางอย่างมาให้เขา หลังจากนั้นตัวหนังก็จะตัดภาพไปในตอนที่แซมใช้กุญแจดอกเมื่อกี้มาใช้เปิดประตูห้องพักสุดหรูริมทะเล โดยทั้งหมดทั้งมวลมันก็เหมือนกับว่าเบรนดันได้สั่งให้แซมเตรียมการเอาไว้ก่อนแล้ว แถมระหว่างที่ JR กำลังพักอย่างสบายใจเฉิบอยู่ ทาชาผู้หญิงที่แซมน่าจะส่งมา เธอก็ได้เอาเงินสดกองโตพร้อมกับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมาให้ JR ด้าน JR ที่กำลังงงก็เลยถามทาชาไปว่าเขาต้องทำอะไรต่อ ทาชาก็เลยบอกไว้เขารอรับโทรศัพท์จากเครื่องนั้นนั่นแหละ เดี๋ยวนายก็จะรู้จากคนที่โทรเข้ามาเองว่าต้องทำอะไร และที่สำคัญถึงแม้ JR ที่เหมือนจะสนในตัวของทาชา เขาจะพยายามชวนให้ทาชาอยู่ต่อด้วยกันทว่าพอหมดหน้าที่เธอก็ไม่สนเดินกลับออกไปทันทีเลย บวกกับที่ก่อนหน้านี้แซมก็ได้บอกกับ JR เอาไว้ ว่าถ้าเกิดเขาว่างเมื่อไหร่ก็แวะไปซื้ออาวุธกับคนที่เขารู้จักนะ ถึงแม้จะสงสัยอยู่เหมือนกัน แต่ JR ก็เลือกทำตามคำบอกของแซม ซึ่งไอ้เจ้าพ่อค้าอาวุธคนที่ว่า หมอนั่นก็ให้แซมลองใช้ปืนต่างๆนานาแบบเยอะโคตรๆซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เปิดโลกสำหรับ JR สุดๆไปเลย มีหนำซ้ำคืนนั่นเองก่อนที่ JR จะนอน มันก็ได้มีสายโทรเข้าจากโทรศัพท์ที่ทาชาเธอเอามาให้ ซึ่งฝั่งนั้นก็นัดให้ JR ไปเจอกับเขาในวันพรุ่งนี้ พอครบเวลาตามนัด JR ก็ได้มาตามที่อยู่จากข้อความ โดยที่ปลายทางปรากฏว่ามันก็มีฮอลำหนึ่งรอเขาอยู่ ซึ่งนักบินของฮอลำที่ว่าก็ได้บินพา JR ไปยังที่ไหนสักแห่ง พร้อมกับที่ในตอนนั้นตัวหนังก็ได้ตัดสลับไปที่พวกของเบรนดัน ไม่รู้เพราะว่าเหตุผลอะไรที่ผ่านมาเบรนดันกับพวกเนี่ยอยู่เงียบๆกันตลอด แต่ในวันนี้เบรนดันกลับสั่งให้ลูกน้องไปหาเรื่องโต๊ะข้างๆ แถมในตอนที่ผู้คุมจะเข้ามาจัดการ เบรนดันกับมือขวาเขาก็ได้ใช้อาวุธที่เตรียมมาใช้จี้จับผู้คุมคนนี้เป็นตัวประกัน หลังจากนั้นพวกของเบรนดันก็บังคับให้ผู้คุมเปิดประตู ซึ่งสุดท้ายพอออกมาตรงนอกสนามได้ ฝั่ง JR ที่อยู่บนฮอก็ได้มารับเบรนดันถึงตรงนี้ มีหนำซ้ำ JR ที่ไปฝึกยิงปืนมาแล้ว JR ก็ยังช่วยยิงสกัดพวกผู้คุม จนเปิดโอกาสให้เบรนดันกับพวกหนีขึ้นฮอมาได้สำเร็จ และแผนการแหกคุกของเบรนดันนี่แหละ มันก็เป็นสิ่งที่เขาอยากให้ JR ทำเพื่อตอบแทนนั่นเอง โดยต่อมาหลังจากที่พวกของเบรนดันรอดกันมาแล้ว ข่าวทั่วทั้งเมืองก็ได้รายงานเรื่องการแหกคุกของพวกเขา ซึ่งในข่าวก็ได้มีการบอกว่าเมอร์วินหนึ่งในคนของเบรนดันหมอนั่นก็มาติดคุกจากคดีข่มขืน แต่เมอร์วินกลับบอกกับแบรนดอนว่าเขามาติดจากคดีอื่น พอรู้ว่ากล้าโกหก ในจังหวะที่พากันไปเปลี่ยนรถแบรนดอนก็เลยจัดการอัดเจ้าเมอร์วินจนเละรวมถึงพอจัดการจนหนำใจแบรนดอนก็ปล่อยเมอร์วินทิ้งไว้ตรงนี้ ส่วนพวกเขาที่เหลือก็ได้พากันไปยังห้องพักหรูที่ JR เคยมากบดานก่อนหน้านั้นแล้วก็หลังจากที่มาถึงห้องพักพร้อมกับนั่งกินเบียร์จนสบายใจแบรนดอน เคทมือขวาของเขา รวมถึง JR ก็ได้กลับมาหาแซม เพราะว่าเขาเองก็อยากรู้ว่ามาเฟียอย่างแซมน่ะมีงานอะไรให้เขาทำหรือเปล่า ซึ่งในตอนที่เจอกันแซมก็ได้ถามแบรนดอนนายรู้ไหมว่าตั้งแต่ไปติดคุก ราคาทองน่ะมันขึ้นไปตั้งเท่าไหร่ ฉันน่ะมีงานหนึ่งอยากให้ทำให้ แน่นอน งานที่ว่ามันก็ต้องเกี่ยวกับการขโมยทองอยู่แล้วทว่าตัวแบรนดอนก็เพิ่งจะมีคดีแหกคุกมาเอง จะรอให้เรื่องนี้มันเงียบไปก่อนไม่ได้เลยเหรอทว่าตัวแซมกลับตอบกลับมาอย่างเด็ดขาด ถ้าเกิดไม่ยอมรับงานนี้ รู้ดีใช่ไหมว่าเรื่องมันจะจบยังไง ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วที่แบรนดันเขาจะไม่สามารถปฏิเสธงานนี้ได้ทำให้พอตกลงเรื่องงานกันเสร็จทุกคนก็เลยอยู่เลี้ยงฉลองกันที่บ้านของแซมไปก่อน ระหว่างนั้นปรากฏว่า JR เขาดันเหลือบไปเห็นทาชา หญิงสาวที่เขาถูกใจซึ่งเธอก็เอาโทรศัพท์มาให้เขาก่อนหน้านี้ JR ก็เลยเลือกเดินตามเธอออกมา ในตอนที่เธอน่าจะออกมาสูบบุหรี่ข้างนอกทว่ายังไม่ทันจะได้คุยกันมากมายอะไร จู่ๆจอร์จหลานของแซมก็เดินเข้ามากระชากแขนของทาชา แถมหมอนี่ก็ยังด่ากราด JR ไปอีกว่าอย่ามายุ่งกับเด็กของแซมนะ พอพูดจบจอร์จก็ได้ผลัก JR ลงสระไปเลย แถม JR ก็ยังซวยมากๆ เพราะว่าเขาเองก็ว่ายน้ำไม่เป็น ถ้าทาชาไม่กระโดดตามลงมาช่วยป่านนี้เขาคงจมน้ำตายไปแล้ว พอถูกช่วยขึ้นมาได้ มันจึงไม่แปลกอะไรที่ JR จะวิ่งตรงเข้าไปซัดหน้าเจ้าจอร์ดแต่ก็ยังดีที่มีคนได้เข้ามาห้ามพวกเขาไว้ซะก่อน สุดท้ายจอร์ดที่เดือดมากๆ แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ พระเอกของเราก็เลยหันหลังเดินกลับออกมาจากงานซะเลยทว่าระหว่างที่กำลังก้มหน้าก้มตาเดินไป ทาชาเธอก็ได้ขับรถสปอร์ตของเธอตามมาข้างหลัง แถมเธอก็ยังชวน JR ไปกินข้าวด้วยกันด้วย JR ที่ไม่มีอะไรให้เสียอยู่แล้ว เขาก็เลยยอมตกลงมาด้วยกัน แต่ในตอนที่กำลังนั่งกินข้าว JR ก็เสียมารยาทถามว่าทาชาน่ะเธอเคยนอนกับแซมไปแล้วไหม ฝั่งทาชาก็ตอบว่าเธอยังไม่เคย หมอนั่นนะมองเธอเป็นผู้หญิงเอาไว้แค่ประดับบารมีแค่นั้นแหละ มีไว้ก็คงดี ไม่มีก็คงไม่เป็นอะไร JR ก็เลยสงสัยหนักกว่าเดิมว่าทำไมทาชาไม่ออกมาจากแซมไปเลยล่ะ ทาชาเธอก็เล่าว่ามีคนเคยทำแบบนั้นแล้ว และสุดท้ายผู้หญิงเหล่านั้นก็ต้องจบด้วยความตายจากมือของแซม เลิกสนใจเรื่องพวกนั้นและกินเกี๊ยวตรงหน้านายไปเถอะ แต่พอทาชาเธอได้เห็นท่าทีเงอะงะของ JR ที่ใช้ตะเกียบไม่เป็น มันก็ทำให้เธอแปลกใจจนหลุดขำออกมาเลย ซึ่งพอเธอขำ JR ก็เลยใช้โอกาสนี้หยอด บอกว่าเวลาเธอหัวเราะ เธอมีความสุขและก็ดูน่ารักมากเลยนะ จากคำพูดเมื่อกี้ก็เลยทำให้ทาชาเริ่มรู้สึกถูกใจ JR ขึ้นมาไม่น้อย แต่ยังไงซะในวันต่อมา JR ที่ยังคงใช้ชีวิตอยู่กับพวกของเบรนดัน หลังจากที่ผ่านมาสักพัก มันก็ทำให้ JR รู้สึกเคารพในตัวของเบรนดันมากๆ เนื่องจากเบรนดอนก็คอยสอนแล้วก็ดูแลเขาดีกว่าพ่อแท้ๆเองด้วยซ้ำทว่าพอเบรนดันเขารู้มาจากเครกว่าเมื่อคืนน่ะ JR หายไปไหนกับทาชาเด็กของแซมก็ไม่รู้ หลังจากรู้เรื่องนี้เบรนดันก็ขอคุยกับ JR ส่วนตัว โดยที่เขาก็ถามตรงๆไปเลยว่า JR ได้กับเธอหรือยัง JR ก็บอกว่าไม่เมื่อคืนน่ะไปกินข้าวกันเฉยๆเบรนดันก็เลยพูดเตือนไปว่าแกอย่ามาทำแบบนี้อีกเพราะถ้าเกิดแซมมันรู้แซมมันเอาแกตายแน่แต่ทางฝั่ง JR ก็มีท่าทีไม่ค่อยพอใจแล้วก็อยากจะต่อต้านเบรนดันอยู่เหมือนกันเบรนดันก็เลยต้องใช้ไม้แข็งบีบคอสั่งสอน JR เนื่องจากเขาเองก็ไม่อยากให้ JR ต้องมาเสียคนแค่ผู้หญิงคนเดียวฝั่ง JR ที่ไม่สามารถแข่งข้ออะไรกับเบรนดันได้อยู่แล้วพระเอกของเราก็เลยต้องรับปากไปเพื่อเอาตัวรอดบวกกับที่ตอนนั้นเองแซมก็ได้ส่งข้อความมาหาเบรนดันพอดีมันก็เลยทำให้ JR รอดจากมือของเบรนดอนมาได้อย่างหวุดหวิดโดยข้อความที่แซมส่งมามันก็เหมือนจะเป็นที่อยู่ใหม่ของพวกเขาหลังจากได้อ่านข้อความเบรนดันก็เลยพาพรรคพวกย้ายไปยังที่อยู่ใหม่ที่ว่า รวมถึงเขาก็ยังพาทีมมาดูสถานที่ปล้นทองจากที่แซมเขาเคยบอกเอาไว้ด้วยซึ่งสถานที่ที่เบรนดอนจะต้องเข้าไปปล้นทองมันก็เป็นโรงงานหลอมทองที่ดูจะแน่นหนาปลอดภัยอยู่ไม่น้อยเบรนดอนที่กำลังดูอยู่เขาก็เลยโทรไปถามแซมว่าจะให้พวกเขาเข้าไปในนั้นได้ยังไงแต่แซมก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการให้เองเขาจะไปหาบัตรพนักงานปลอมมาให้ถ้ามีบัตรผ่านประตูจากบัตรพนักงานเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมล่ะแต่ยังไงซะถึงแม้พวกของแบรนดอนจะสามารถเข้าไปได้แบรนดอนก็ต้องหาทางทำให้พนักงานข้างในไม่กระตกกระตากมากเกินไปซึ่งไอเรื่องที่ว่าเขาก็อยากให้ JR เป็นคนทำโดยพอเข้าไปข้างในได้แล้ว JR ก็ต้องปีนท่อแอร์เข้าไปยังห้องหลอมทองเพื่อที่ว่าจะขู่ให้พนักงานข้างในไม่โวยวายจนการ์ดรู้แต่เหมือน JR ที่ไม่มั่นใจเขาก็ไม่อยากทำหน้าที่นี้ทว่าเบรนดันก็เคาะมาแล้วว่าเขาต้องทำแถมถ้าเกิดนายทำพลาดทุกอย่างมันก็ต้องจบลงไปด้วยรู้ไว้เถอะว่าหน้าที่นายน่ะมันสำคัญมากแค่ไหนส่วนถ้าเกิดสามารถขโมยทองออกมาได้แล้วเบรนดันก็จะให้เพื่อนที่เป็นนักแข่งรถเป็นคนขับรถพาพวกเราหนีตำรวจในบรรดาคนที่เขารู้จักหมอนั่นนะขับรถเก่งสุดแล้วแหละซึ่งในตอนแรกแผนทุกอย่างก็ดูจะราบรื่นไปได้เป็นอย่างดีแต่พอแบรนดันเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกให้กับแซมได้รู้แซมก็ดูจะไม่ค่อยโอเคกับเรื่องที่แบรนดอนแล้วก็ JR จะเป็นคนเข้าไปเอาทองแซมน่ะอยากให้หลานตัวเองอย่างจอร์จเป็นคนรับหน้าที่นี้ซึ่งแบรนดอนก็ไม่โอเคมากๆเนื่องจากจอร์จมันก็เป็นมือใหม่แถมยังเก่งแต่ปากแต่จะให้ไปเถียงแซมก็ไม่ได้หรอกสุดท้ายแบรนดอนก็เลยต้องตบปากรับคำเรื่องนี้มาด้วยพอคุยดีลงานกับแซมจบไปแล้ว JR เขาก็มาหาดื่มคลายเครียดที่บาร์สักหน่อยแต่เหมือนว่าโชคจะเข้าข้างเขาเพราะว่าทาชาเธอก็เป็นสาวเสิร์ฟอยู่ที่บาร์นี้พอดีทำให้ในจังหวะที่เห็นทาชากำลังถูกลวนลาม JR ก็เลยใช้ปืนที่มีมาขู่เลยตะเพิดพวกนั้นไปซึ่งไอการที่ JR เข้ามายุ่งไม่เข้าเรื่องมันก็ทำให้ทาชาไม่พอใจมากๆขนาดที่ว่าถึงแม้ JR จะตามมาง้อเธอก็ยังไม่ยอมยกโทษให้เลยทาชาที่อารมณ์ไม่ดีเธอก็เลยถอดเสื้อผ้าลงไปเล่นน้ำแต่จอมตื้ออย่าง JR ก็ยังไม่ยอมแพ้หมอนี่ก็ได้แก้ผ้าแล้วก็ยังตามลงมาเล่นน้ำกับทาชาด้วยท้ายที่สุดหลังจากที่เล่นด้วยกันไปสักพักทาชาก็ยอมเปิดใจยกโทษให้กับ JR อีกอย่างเธอเองก็สนใจในตัวของชายหนุ่มตรงหน้าอยู่แล้วบทสรุปของคืนนี้ทั้งสองคนก็เลยไปต่อกันที่ห้องและนั่นก็หมายความว่า JR ได้ข้ามเส้นตายระหว่างเขากับแซมไปแล้วด้วย ซึ่งในตอนเช้าของวันถัดมา ทาชาเธอก็มาเฉลย ว่าแซมเป็นคนจ้างเธอมาหาจุดอ่อนของ JR แต่ฝั่ง JR ถึงแม้จะรู้ความจริงเรื่องนั้น พระเอกของเราก็ไม่สนอะไรแล้ว อยากจะเอาเรื่องอะไรกลับมารายงานแซมก็ทำได้เลย แต่ก็รู้ไว้อย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดเขาปล้นทองในวันนี้สำเร็จขึ้นมาแล้วก็ เขาจะเป็นคนกลับมาพาทาชาหนีไปเอง ถ้าไม่เชื่อก็ลองเก็บกระเป๋าเสื้อผ้ารอเอาไว้ ในท้ายที่สุดจากคำพูดทั้งหมดทั้งมวลของ JR มันก็ทำให้ทาชาเธอตัดสินใจได้ ว่าเธอจะไปใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายตรงหน้า และเธอที่ภาวนาขอให้ JR ทำสำเร็จ ทาชาก็เลยเอาสร้อยคอนำโชคสุดรักสุดหวงของเธอ ถอดไปใส่ที่คอของ JR เพื่อที่ว่ามันจะทำให้ JR รอดกลับมาได้อย่างปลอดภัย ทว่าไอการที่ JR มาเสียเวลาจูจีอยู่กับทาชาตรงนี้ กว่าที่เขาจะกลับมาหาเบรนดอนที่ฝั่งนั้นก็เตรียมตัวกันเสร็จแล้ว เบรนดอนก็เลยหัวเสียไม่น้อย เพราะเขาก็ไม่เข้าใจว่า JR หายหัวไปไหนมาตั้งนาน แต่ยังไงซะพอมากันครบแล้ว พวกของเบรนดอนทั้งหมดก็ได้ขับรถตรงมายังโรงหลอมทอง ด้วยชุดพนักงานแล้วก็บัตรที่แซมเขาเตรียมมาให้ โดยเจ้าของพวกนั้นเบรนดันกับพรรคพวกก็เลยสามารถเข้ามาข้างในได้อย่างง่ายดายชนิดที่ว่ายามก็ไม่รู้สึกสงสัยในตัวของเขาแม้แต่น้อย และแล้วหลังจากที่แผนขั้นแรกสำเร็จลุล่วงเบรนดันก็จัดการเจาะช่องแอร์เพื่อจะส่งให้ JR ลอดเข้าไปข้างในตามแผน ไม่นานนัก JR ที่ได้มุดท่อเข้าไปข้างในอย่างทุลักทุเล ในที่สุดเขาก็คลานมาถึงตำแหน่งตามแผนของเบรนดันจนได้ แต่ทว่าด้วยความโลภของ JR พระเอกของเราก็ดันโคตรซวยทำไฟฉายหล่นไปข้างล่าง JR ที่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยวิทยุกลับไปถามเบรนดันด้วยสภาพที่กำลังร้อนใจสุดๆ หลังจากที่ดูแล้วว่า JR ก็คงจะไม่ได้เรื่องเบรนดันก็เลยพูดกับพรรคพวกไปว่าเราน่ะต้องลงมือกันแล้วแหละ รวมถึงถ้าเกิดมันมีเรื่องฉุกเฉินจนเราต้องยิงขึ้นมาเบรนดันก็อยากให้ทุกคนเล็งไปที่ขา เพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้มีใครต้องมาตายจากการปล้นครั้งนี้พอตกลงก็ได้ เบรนดอน เคลกแล้วก็จอร์ดทั้ง 3 คนที่ปลอมตัวมาเป็นพนักงานก็ได้เดินตรงเข้าไปยังห้องกล้องวงจรปิด ซึ่งพอมาถึงหน้าประตูเบรนดอนก็อ้างบอกว่าบริษัทส่งเขามาซ่อมกล้อง พนักงานข้างในที่ไม่ได้เอะใจแล้วก็ระวังตัว เขาก็เลยเปิดประตูจนเปิดโอกาสให้เบรนดอนใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าจัดการกับตัวเขาเอง โดยในตอนที่เบรนดอนสามารถจัดการกับชายตรงหน้าได้แล้ว เขาก็ได้เคลียร์เทปบันทึกกล้องวงจรปิดทั้งหมดพร้อมกับที่เขาเองกับวิทยุบอกให้ JR ลงมือได้เลยฝั่ง JR พอได้สัญญาณเขาก็ได้เอาหน้ากากลิงมาใส่ และทันใดนั้น JR ก็ได้กระโดดลงไปจัดการกับพนักงานข้างล่าง ซึ่ง JR ก็พยายามขู่ไม่ให้มีใครโวยวายสักคนเดียว รวมถึงเขาก็ยังใช้หนึ่งในพนักงาน เป็นคนพาไปเปิดประตูเอาพวกของเบรนดอนเข้ามาข้างใน และหลังจากที่เบรนดอนกับพวกที่เหลือเข้ามาได้แล้ว เบรนดอนก็ได้สั่งให้พนักงานหลอมทองต่อไปเรื่อยๆ ส่วนพวกที่เหลือเขาก็มอบหมายให้จอร์จเป็นคนเฝ้าเอาไว้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจอร์จมันนึกคึกอะไร จู่ๆหมอนั่นก็ยิงใส่พนักงานคนหนึ่งทั้งที่เบรนดอนยังไม่ทันสั่งสักคำทำให้เบรนดอนที่โกรธจัดเขาก็ได้ด่าเจ้าจอร์จแล้วก็เอาปืนกระแทกหน้าไปทีนึงเพื่อให้จอร์จมารู้ว่าแผนนี้ใครเป็นคนคุมกันแน่ ซึ่งพอเวลามันผ่านไปสักพัก ระหว่างที่แบรนดอนกับพวกกำลังขนทองที่เพิ่งจะหลอมเสร็จใส่กระเป๋า คนขับรถของแบรนดอนที่รออยู่ข้างนอก หมอนั่นก็วิทยุมาบอกว่าตอนนี้ตำรวจมาถึงแล้วนะ พอรู้แบบนั้นแบรนดอนก็เลยเริ่มแผนการหนีของเขาด้วยการใช้พวกพนักงานของโรงหลอมที่ใส่ชุดเหมือนกัน บังคับให้คนเหล่านั้นออกมาข้างนอกพร้อมกับพวกเขา ฝั่งตำรวจที่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครกันแน่ กว่าจะรู้ตัวกัน ปรากฏว่าฝั่งแบรนดอนก็ได้เปิดฉากยิงใส่มาก่อนแล้ว โดยแบรนดอนกับพวกก็ใช้ปืนกลที่พกมายิงใส่ตำรวจอย่างไม่ยั้ง แล้วก็ระหว่างที่กำลังยิงสกัดเอาไว้ พวกเขาก็ได้พากันหนีมาขึ้นรถที่เตรียมรอไว้อยู่แล้วทว่าในตอนที่เหยียบสุดตีนพากันหนีออกมา ตำรวจข้างหลังก็ยังตามไล่ยิงพวกของแบรนดอนมาไม่เลิกซ้ำร้ายเหมือนกับว่าเครกก็จะถูกยิงจนเจ็บ โดยอาการของเครกก็ดูจะสาหัสอยู่ไม่น้อย และเหมือนเจ้าตัวก็รู้ดีว่าตัวเองคงไม่รอด ก่อนจะสิ้นใจเครกก็เลยสั่งเสียกับแบรนดอนว่าถ้าเกิดเขาตายขึ้นมาเอาส่วนแบ่งเขาเองไปให้ลูกกับเมียเขาด้วยนะ ซึ่งถึงแม้สุดท้ายพวกของแบรนดอนจะสามารถสลัดตำรวจจนหนีรอดมาได้ แต่ในตอนที่เอาทองมาส่งให้แซม ปรากฏว่าเครกก็ได้สิ้นใจตายไปซะแล้ว ส่วนทางฝั่งแซมหลังจากได้ทองสิ่งที่เขาต้องการที่สุดมาอยู่ในมือ ก่อนจะมาเคลียร์เรื่องส่วนแบ่งเขาก็บอกให้แบรนดอนจัดการกับหลักฐานทั้งหมดก่อนซะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องของที่ใช้ในการปล้น หรือแม้กระทั่งร่างของเค้กก็ต้องกำจัดไปด้วย โดยความจำเป็นแบรนดอนก็เลยต้องเผาทั้งเค้กพร้อมกับรถไปเลย แต่ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่แบรนดอนกำลังทำลายหลักฐาน ฝั่งทาชาที่กำลังเก็บกระเป๋าตามคำบอกของ JR จู่ๆแซมมันก็ดันส่งลูกน้องมาเช็คว่าเธอน่ะกำลังทำอะไรอยู่ และพอมานี่มันรู้ว่าทาชากำลังจะเก็บกระเป๋าหนีชายตรงหน้าทาชาก็พยายามเข้ามาทำร้ายเธอเพื่อหวังจะฆ่าปิดปาก แต่ทาชาก็เหมือนจะยังโชคดี เพราะว่าเธอก็สามารถหนีเอาตัวรอดออกมาได้อย่างหวุดหวิดซึ่งพอรอดมาแล้วทาชาก็ได้ส่งข้อความไปบอก JR ว่าไม่ต้องกลับมารับเธอแล้วนะ เนื่องจากตอนนี้แซมกำลังส่งลูกน้องมาล่าพวกเราอยู่ คงไม่ใช่แค่เธอคนเดียวแน่ๆ ยังไง JR กับแบรนดอนก็คงถูกหมายหัวไปแล้ว ซึ่งจากคำเตือนของทาชา มันก็ทำให้ในตอนที่แบรนดอนกับ JR ขับรถมาถึงบ้าน ทั้งสองก็ไหวตัวทันและรู้ว่าแซมส่งคนมาดักรอเล่นงานพวกเขา แบรนดอนที่ทั้งโกรธทั้งแค้นทั้งคาใจ เขาก็เลยโทรตรงไปถามแซมว่าทำแบบนี้ทำไมกันวะ แต่ไอ้เจ้าแซมก็เลือกจะไม่ตอบอะไรสักอย่าง แบรนดอนก็เลยปาโทรศัพท์ทิ้งไปเลย ฝั่งแบรนดอนเขาก็เหนื่อยไปขโมยมาเองกับมือ ยังไงเขาจะไม่ปล่อยให้แซมมาชุบมือเปิบไปแน่ๆ และด้วยความที่แบรนดอนก็รู้ว่าแซมมันน่าจะเอาทองไปแลกเป็นเงินที่เมลเบิร์น ก่อนจะไปที่นั่นเขาก็เลยพา JR มาขุดหลุมศพของชายที่มีชื่อว่าอัลเบิร์ตโจเนส ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนไหนไม่รู้แบรนดอนก็ได้แอบฝังเงินสำรองของเขาเอาไว้ พอได้เงินที่มันเป็นค่าเดินทางไปยังเมลเบิร์นมาแล้ว JR ก็ได้ส่งข้อความไปบอกคนรักตัวเอง ว่าเขากับแบรนดอนจะใช้รถไฟสายไหนขบวนไหนเดินทางไปยังเมลเบิร์น พอถึงเวลารถออกทาชาเธอก็เลยเดินมาหา JR และในท้ายที่สุดทั้งสองคนก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งด้วยความดีใจทั้งสองคนก็เลยจัดกันอย่างหนักมาชุดหนึ่งและหลังจากพวกเขาทั้ง 3 คนเดินทางมาถึงเมลเบิร์นกันแล้ว เบรนดอนก็ได้ใช้กำลังบังคับให้ทาชาไปส่งของอะไรบางอย่างให้กับเขา ซึ่งถึงแม้ทาชาเธอจะไม่อยากทำให้ทว่าพอเธอถูกตบมาทีนึงเธอก็ไม่สามารถเลือกอะไรได้ แต่หลังจากที่ทาชาเธอออกไปแล้ว ฝั่ง JR ที่ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับทาชาตอนนี้มันก็คืบหน้าไปเยอะพอเบรนดอนกล้ามาตบหน้าทาชาต่อหน้าต่อตาเขา JR ที่เดือดจัดก็ได้กระโจนเข้าไปเล่นงานเบรนดอน ซึ่งในความฮึดสู้รอบนี้เบรนดอนก็สู้แรงของ JR เด็กหนุ่มวัย19 ไม่ไหว ในท้ายที่สุดเขาก็เลยเอ่ยปากยอมแพ้ พอจบเรื่อง JR ก็เลยพูดสวนมาเลย JR บอกว่าเขาไม่อยากสวมหน้ากากลิงมาทำงานเป็นเมียให้กับเบรนดอนอีกแล้วนะ ด้านเบรนดอนที่เพิ่งเข้าใจว่า JR ไม่ได้รู้จักโลกใบนี้แม้แต่น้อย ตัวเขาเองที่โกรธไม่ต่างกันก็ด่าสวนไปเลย แกคิดเรื่องนี้มาดีแล้วเหรอ จริง ๆ แล้วแกเนี่ยรู้จักไม่นันหมดเปลือกแล้วหรือยังไง รู้จักกันได้ไม่นานก็จะหนีตามกันไปซะแล้วทำไมแกไม่ลองใช้สมองที่มีคิดให้มันถี่ถ้วนกว่านี้หน่อยวะ ลิงบนโลกนี้มันมีอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือพวกชิมแปนซีที่ถ้าเกิดมีปัญหาถูกคุกคามจากศัตรูพวกมันก็จะสู้อย่างหลังชนฝายอมแลกชีวิต ส่วนอีกอย่างก็เป็นพวกลิงโบโนโบ ที่พอเกิดมาก็แต่จ้องผสมพันธุ์ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นแม้แต่น้อย คิดดูเอาเองก็แล้วกันว่าแกน่ะอยากจะเป็นลิงแบบไหนถ้าไม่อยากทำให้ตัวเองซวยเพราะว่าไปยุ่งกับแม่นัน JR ก็ควรจะเอาเงินก้อนนี้ไปให้เธอแล้วก็บอกให้เธอแยกจากเขาไปซะ เพราะยังไงการไปยุ่งกับเด็กของแซมมันก็มีแต่ผลเสียอยู่แล้ว ซึ่งระหว่างที่กำลังคุยเรื่องนี้อยู่ ปรากฏว่าทาชาที่กลับมาพอดีก็บังเอิญได้ยินเข้า และยังไม่ทันที่ JR จะตอบตกลงอะไร ทาชาที่เสียใจมากๆ เธอก็ได้วิ่งหนีออกมาก่อน ฝั่ง JR ที่เห็นเขาก็เลยวิ่งตามมาง้อ โดย JR ก็พยายามอธิบายว่าที่เขาต้องทำแบบนี้ มันก็เป็นเพราะว่าเขาอยากจะหนีไปพร้อมกับทาชา จบงานได้ส่วนแบ่งเมื่อไหร่พวกเราค่อยหนีไปด้วยกันก็ได้ แต่ตัวทาชาก็ด่า JR คิดเหรอว่าไอชัวนันจะยอมแบ่งส่วนแบ่งให้กับนาย หมอนันนะคงตั้งใจจะหลอกใช้นาย พอจบเรื่องเมื่อไหร่ยังไงก็ต้องเขี่ยทิ้ง ไม่ต้องฝันเรื่องส่วนแบ่งหรอก เอาตัวเองให้รอดจากเหตุการณ์นี้ไปให้ได้ก่อนดีกว่า และปรากฏว่าในจังหวะเดียวกันนั้น ฝั่งของแบรนดอนคนของแซมก็ตามจนมาเจอตัวเขา โดยหมอนั่นก็แอบแกะรอยตามทาชามาเมื่อกี้ทว่าแบรนดอนที่ฉลาดมากๆ เขาก็พยายามเสนอว่าถ้าเกิดยอมปล่อยเขา แบรนดอนจะยอมแบ่งส่วนแบ่งมูลค่าหลายแสนให้ ถ้ามาเทียบดูมันเยอะกว่าเงินค่าจ้างของแซมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ และในเมื่อมันก็เป็นเงินจำนวนเยอะตั้งขนาดนั้น สุดท้ายเงินก็สามารถทำให้คนเปลี่ยนฝั่งได้อยู่แล้ว โดยไอ้เจ้าเวลูกน้องของแซมคนนี้ เขาก็ยังบอกมาอีกว่าแซมจะนัดแลกทองตรงไหนเวลาไหนทำให้หลังจากที่รู้ความลับนั้น ในเช้าวันรุ่งขึ้นแบรนดอน JR และก็เว ทั้ง 3 คนก็เลยมาดักรอตรงจุดที่แซมจะมาแลกทอง ไม่นานนัก จอร์ดหลานของแซมก็ได้โผล่มานัดเจอคู่ค้าของเขา แต่ทว่าระหว่างที่ 2 คนนั้นกำลังแลกกุญแจกันอยู่ เวก็ได้ใช้รถกระบะขับเสยรถทั้งสองคันไปเลย มีหนำซ้ำเวกับแบรนดอนก็ยังได้ยิงจัดการทุกคนทิ้งแบบโคตรจะโหด เว้นไว้แต่เพียงตัวของจอร์ดเนื่องจากพวกเขาก็อยากรู้จากปากมานี่ว่าเก็บทองเอาไว้ที่ไหน โดยแบรนดอนก็ได้จับจอร์ดมาทรมานด้วยการจับขังห้องเย็น จนในท้ายที่สุดตัวจอร์ดที่เกือบจะแข็งตาย มันก็ยอมบอกว่าซ่อนกระเป๋าทองเอาไว้ตรงโกดังแห่งหนึ่ง ซึ่งพอรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแบรนดอนกับ JR ก็ได้พากันไปเอาทองที่ว่า แต่ยังไงซะถึงแม้พวกเขาจะได้ทองมาแล้ว ถ้ายังไม่ได้ตามไปกำจัดแซม รับรองได้เลยว่าหมอนั่นนะตามรังควานพวกเราชั่วโคตรแน่ ก่อนจะไปฆ่าแซมด้วยมือตัวเองแบรนดอนกับ JR ก็ได้ส่งกระเป๋าทองออกไปนอกประเทศก่อนเลย หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ตามไปยิงจัดการกับแซมถึงที่ โดยฝั่งแซมที่ไม่ได้เอะใจและระวังตัวแม้แต่น้อย สุดท้ายแซมก็เลยพลาดท่าถูกแบรนดอนยิงตายคาที่ และพอจบเรื่องแบรนดอนกับ JR ก็ได้พากันหนีมาพร้อมกับกระเป๋าทอง โดยก่อนที่จะไปหาเรือหนีออกไปนอกประเทศ พวกเขาทั้งสองคนก็ได้มาแวะพักที่โมเทลแห่งหนึ่ง ซึ่งแบรนดอนเขาก็ได้ซ่อนกระเป๋าทองตัวเองเอาไว้ใต้เตียง ทว่าฝั่ง JR กลับเอากุญแจห้องตัวเองลงมาให้พนักงาน พร้อมกับบอกไปว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเอากุญแจห้องเขา แล้วก็สุดท้ายหลังจากที่แบรนดอนสามารถหาเรือที่ตัวเองต้องการได้แบรนดอนกับ JR ก็เลยจะพากันนั่งเรือหนีไปนอกประเทศทว่าพอมาถึงกลางทางแบรนดอนก็ได้จ่อปืนมาที่ JR และนี่ก็ทำให้พวกเราทุกคนได้รู้ว่าแบรนดอนเนี่ยตั้งใจจะหักหลัง JR ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เหมือนกับที่ทาชาเธอบอกไว้เป๊ะๆแบรนดอนได้บอกไปว่าฉันก็ไม่อยากฆ่าแกหรอกนะไอเด็กน้อย ยังไงแกก็มาไกลได้แค่นี้แล้วแหละ เอาแบบนี้แล้วกัน ฉันจะยอมใจดีให้แบ่งเงินในสัก 300,000 นายควรจะเอาเงินแค่ 300,000 นี้แล้วก็หนีไปซะ ดีกว่าจะต้องมาตายกลางทะเลโดยที่ไม่ได้ใช้สักบาทเดียวเลยนะ แต่ทว่าพอตัวหนังตัดไปที่หน้าของ JR สีหน้าของชายหนุ่มก็ดูไม่ได้แปลกใจสักนิด เนื่องจากเขาก็ได้คิดไว้อยู่แล้วว่าแบรนดอนต้องหักหลัง พระเอกของเราก็เลยวางแผนกับทาชา โดยใช้จังหวะที่เขากับแบรนดอนออกมาดูเรือกันเมื่อวาน ให้ทาชาเอากุญแจที่เขาทิ้งไว้ให้ เป็นคนแอบมาเอาทองที่แบรนดอนได้ซ่อนเอาไว้ ฝั่งแบรนดอนที่ตกใจมากๆเขาก็เลยวิ่งลงไปเช็คกระเป๋าตัวเอง พอเปิดออกปรากฏว่าในนั้นก็ไม่เหลือทองสักก้อน ซ้ำร้ายพอทาชาเธอโทรเข้ามาหา JR JR ก็ท้าว่าถ้าเกิดแกกล้าทำอะไรเขา ทันใดนั้นทาชาจะแจ้งตำรวจมาจับแกแน่ๆ ถ้าไม่อยากซวยก็ทำทุกอย่างที่ฉันบอกไปซะ หรือไม่ถ้าไม่เชื่อก็เอาโทรศัพท์ไปคุยกับทาชาเองดิสิ ท้ายที่สุดพอแบรนดอนรู้ว่าตัวเองเสียเหลี่ยมเขาแล้วด้วยความโกรธจัดแบรนดอนก็เลยพุ่งเข้าไปเอา JR หล่นน้ำลงมาด้วย โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่า JR น่ะว่ายน้ำไม่เป็น กว่าจะรู้ตัว JR ก็เกือบจะจมน้ำตายไปซะแล้ว โชคยังดีที่แบรนดอนกลับใจพา JR ขึ้นมาบนเรือ นั่นก็เลยทำให้หลังจาก JR รอดตาย ก่อนจะแยกย้ายนั่งเรือไปหาทาชา พระเอกของเราก็บอกให้แบรนดอนเก็บโทรศัพท์เครื่องนั้นไว้ซะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเขาจะโทรมาคุยเรื่องส่วนแบ่งเอง ทว่าพอแยกย้ายกันไปได้ไม่นาน สุดท้ายแบรนดอนก็ได้ถูกตำรวจล้อมจับจนต้องกลับไปติดคุกเหมือนเดิม แถมรอบนี้โทษเขาก็เหมือนจะนานกว่าครั้งก่อนด้วย แต่ยังไงซะระหว่างที่เขาใช้ชีวิตในคุกอยู่นั้น มันก็มีจดหมายส่งมาจาก JR โดยในจดหมาย JR ก็บอกว่าถ้าเกิดพ้นโทษเมื่อไหร่แบรนดอนอย่าลืมไปไหว้หลุมศพของโจเนสแล้วกัน ซึ่งพอได้อ่านแบรนดอนก็เข้าใจขึ้นมาเลย ว่า JR คงจะทำตามที่สัญญา ด้วยการเอาส่วนแบ่งเขาไปฝังไว้ที่หลุมศพของโจเนส มีหนำซ้ำในจดหมาย JR ก็ยังส่งรูปที่ทาชากำลังท้องมาด้วย ราวกับว่าเขาอยากให้แบรนดอนได้รู้ว่าตอนนี้เขาเองกับทาชานั้นมีความสุขมากแค่ไหน ส่วนแบรนดอนถึงแม้เขาจะต้องใช้เวลาที่เหลือในคุก แต่เขาเองก็เหมือนจะดีใจไม่น้อยที่ JR น่ะไม่ได้ลืมเขาและยังทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ด้วย โดยตอนท้ายพออ่านจดหมายจบแบรนดอนก็ถึงกับยิ้มออกมา พร้อมกับที่ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างกับหนังเรื่อง Son of a Gun ในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.4 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 63%นะครับ ยังไงถ้าเกิดมีใครชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก็จะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ